อ่ะก็เสียงประมือต้อนรับ ชายเมืองอินทร์ ฟังบทเพลงของพ่อไวพจน์ก่อนเนาะ และนี่คือเงาเสียงของชายเมืองสิงห์ฮะแต่วันนี้มาคารวะให้กับพ่อไวพจน์ ด้วยบทเพลงนี้ แม่ดอกบัวแดง
สวัสดีครับ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหนแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใสเป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบ ไว้ แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยั้งหยุดหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมารุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำราวเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงนั้นมันกระชอนกระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึงอ่ะตึงซาอ่ะตึงซาพายุผ่ากลางบึง หนีตายวายปึงเลยอดดึงบัวแดงแม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยมานั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซง จัดเด็ดบัวแดงก็มีแมลง ห่วง บัว กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ
กราบสวัสดีหรือไปกราบแทบเท้าแม่ยกแม่ย่าตรงนี้นะหรือจะลงไปกราบทีละเท้าก็ได้
ไม่ไหวเท่านั้น น้ำในบึงนั้นมันกระชอนกระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึงอ่ะตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงหนีตายวายปึงเลยอดดึง บัวแดงแม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยมานั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซงไอเรามันแก่เกินแก่เลยหมดแรงไปเด็ด บัว
นี่ครับ
ขอบคุณครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ฮะ
นะครับเดินไปไหนก็ให้คาดแคล้วปลอดภัย
ฮะ
รวยรวยรวยก็ทุกคนเลย
อันนี้สำหรับคนที่ตบมือ นะครับก็อย่างที่คำอวยพร
ฮะ
นะครับแต่ถ้าใครไม่ตบมือนะ
ก็เดี๋ยวเที่ยวหลังก็ตบก็ได้
อะ
ตบก็ได้เที่ยวหลังตบก็ได้
อ๋อเที่ยวหลังตบก็จะแคล้วคลาดนะแต่ถ้าใครไม่ตบมือก็แล้วแต่ดวงแล้วกันไปไหนอะ
ฮะ ถ้าชอบก็ตบมือเป็นแรงใจ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ชอบลากไปตบนอกวัดนะครับ
อ่าอย่าไปไกลนะอย่าไปไกล
ใช่เดี๋ยว
รองเท้าข้างใดข้างหนึ่งก็ได้เพี้ยงขึ้นมา
โอ้ยมาเล่นตลกหรือมาร้องเพลงเนี่ยเก่า
มาร้องเพลง
เออ
นะแต่เสียงดีนะ
นี่เป็นทั้งอาจารย์ เป็นทั้งพี่แล้วก็เป็นเพื่อนด้วย
เดี๋ยว